มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราจะพากันย้อนเวลากลับไปสัมผัสเกมนินจา แปด บิต ที่ทั้งบ้าพลัง และไวระดับสายฟ้ากับเกมนินจาตำนานเกมนี้ The Legend of Kage ซึ่งที่มาของเกมนี้นะครับ พัฒนาโดย Taito และเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดห้า บนเครื่องอาร์เคด ก็จะถูก port ลงเครื่อง Famicom ในปี หนึ่งเก้าแปดหก คุณจะได้รับบทเป็นนินจาหนุ่มชื่อคาเงะนะครับ ที่จะต้องช่วยเจ้าหญิงคิริ จากกลุ่มนินจาร้ายและซามูไรฟังดูง่าย แต่ในความจริงคือ ยากระดับหลอน แบบตายแล้วต้องเริ่มใหม่ทันที The Legends of Kage คือหนึ่งในเกมแนวแอคชั่นแพลตฟอร์เมอร์รุ่นแรก ๆ เลยนะครับ กับการกระโดดสูงแบบไร้ขีดจำกัด ลงหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง Arcade Famicom แล้วก็ พี เอส พี ในภายหลังนะครับ ในเรื่องของระบบ gameplay นะครับ เร็วมากนะครับ คุณจะเริ่มจากป่า วิ่งไปทางขวาต่อสู้กับนินจาที่ซุ่มโจมตี และซามูไรที่ยิงลูกไฟใส่คุณ คาเงะมีอาวุธอยู่สองอย่าง คือดาบสำหรับฟันระยะไกล แล้วก็ดาวกระจาย ระยะไกลไม่จำกัด ที่โหดที่สุดคือการกระโดด คุณสามารถกระโดดสูงได้ราว สองสาม หน้าจอแนวตั้ง ขึ้นต้นไม้ วิ่งบนใบไม้ บินเหมือนนินจานารูโตะ เกมแบ่งออกเป็น ห้า ฉากหลักๆ และวนลูปไปเรื่อยๆ เหมือนเกมอาร์เคดทั่วไปในยุคนั้น ฉากป่าเต็มไปด้วยนินจา ฉากวังต้องปีนกำแพง ฉากวัดไฟไหม้ มีลูกไฟลอยอยู่เต็มจอ ฉากวาร์ปวิ่งไปในอุโมงค์ และฉากช่วยเจ้าหญิง ถ้าช่วยสำเร็จเกมจะกลับไปเริ่มใหม่ แต่ศัตรูจะยากขึ้น The Legends of Kage มีจุดเด่นมากมาย คือระบบกระโดดแบบอิสระ จังหวะเกมรวดเร็ว สะใจเหมือนกำลังฝึกนินจาจริงๆ ความเรียบง่ายแต่มันส์มีแค่สองปุ่ม แต่กลับมีความลึกในการเล่น ดนตรีคลาสสิกแบบญี่ปุ่น ความยากเล่นแล้วไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเลย ทุกวินาทีมีศัตรูพุ่งเข้าใส่ ความยากของเกมนี้ แน่นอนอาจจะทำให้บางคนหัวร้อน คือตายทีเดียวต้องเริ่มใหม่ ไม่มีพลังชีวิต คือโดนทีเดียวตาย ศัตรูโผล่มาแบบสุ่ม เอ ไอ นินจาคาดเดายากกระโดดบ้างวาร์ปบ้าง แบบไม่มีพักเลยครับ แต่ความโหดแบบนี้แหละทำให้เกมนี้กลายเป็นตำนาน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกอย่างหนึ่ง The Legend of Kage มีชื่อภาคต่อว่า คาเงะ สอง หรือ The Legends of Kage สอง บน Nintendo ดี เอส ในภาคนั้นมีเนื้อเรื่องมากขึ้น กราฟิกสวยขึ้น แต่ยังคงเป็นเอกลักษณ์การเล่นแบบรวดภาค
ในปี สอง
พัน เกมต้นฉบับยังถูกนำมารีเมคใหม่ทั้ง PlayStation โฟร์ และ Switch อีกด้วย นี่คือหนึ่งตำนานยุคทองของค่ายไตโตะที่ยังพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ เกม The Legend of Kage เกมนี้สอนให้เรารู้ว่านินจาที่ดีต้องพร้อมตายตลอดเวลา ทั้งความไว ความยากและสไตล์การเล่นสุดยูนิคทำให้เกมนี้ยังคงเป็นที่รักของของแฟนเกมยุคเก่า หากคุณไม่เคยลองคุณต้องจัดสักครั้ง สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ว่า คุณยังจำเกม The Legend of Kage ได้ไหม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ